สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทย อี พี พิเศษครั้งที่สองสองหนึ่งนะครับ สองสองหนึ่งนะครับ วันนี้ครับ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ เริ่มองค์ที่หนึ่งเลยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ ลงรักปิดทองลงชาติมาทั้งองค์เลยนะพี่ๆนะครับ องค์นี้ลงรักปิดทองลงชาติทั้งองค์เลยพี่ๆครับ นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ แข้ง คมมากครับนะ แข้งสัน นะครับ สวยเลยนะพี่ๆองค์นี้นะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยพี่ๆครับ ลงรักลงชาตินะครับ นี่ครับ ของเก่าของแก่นะครับ นี่ครับ ลงรักลงชาติมาแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆครับ นี่ครับ รอยหล่อโบราณเป็นช่อชนวนนะครับ สวยมากครับ องค์นี้ครับ บูชาห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมารายการที่สองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รายการที่สองนะครับ องค์นี้ครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ เป็นพระหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ นี่ครับ องค์นี้ผมได้มันบ้านๆเลยนะครับ พี่ๆครับ นะ องค์นี้ผมได้มาบ้านๆเลยนะครับ ดูเก่ามากเลยครับ องค์นี้นะครับ ผมดูแล้วองค์นี้เก่ามากนะครับ องค์นี้ครับ ด้านหลังเนี่ยมีเม็ดแร่นะครับ เป็นแร่ ดำๆนะครับ มีแร่ดำๆนะ แล้วเป็นลายนิ้วมือนะครับ เนื้อดินเนี่ยเป็นเนื้อดินออกคล้ายๆเนื้อดินสองสีนะครับ เนี่ยครับ ผมดูเก่ามากเลยครับองค์นี้ นะครับนะอ่ะห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สองนะครับ ถัดมารายการที่สามนะครับ องค์นี้เป็นเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พี่ๆครับ นี่ครับ เก่านะครับ องค์นี้เก่ามากเลยครับ พี่ๆครับ นะครับ แบบนี้นะครับ โอ้โหดูง่ายเลยนะครับ พระเก่าเนี่ยนะครับ น่าสะสมนะครับ น่าสะสมนะ พระเก่าเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ พระสมเด็จนี่นะครับ เนี่ยนะครับ เอาตรงๆนะครับ พูดกันตรงๆว่าผมก็เกิดไม่ทันนะครับ พี่ๆนะครับ หลายท่านบางคน ถามเช่าพระสมเด็จผมนะครับ ถามว่าเออ วิธีการดูดูแบบไหนอะไรยังไงนะครับนะ ผมก็ พอมีความรู้บ้างนะครับนะแต่ก็ไม่ถือว่าเก่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับนะเพราะว่าพระสมเด็จเนี่ยเป็นพระที่ บอกได้ว่าเป็นพระที่ หลายท่านเกิดไม่ทันนะครับทุกคนเกิดไม่ทันนะครับ ก็เล่นตามเขาบอกกันมานะครับนะ นะเล่นตามเขาเล่าตามเขาบอกกันมานะครับนะ อย่างไรก็ตามนะครับพระสมเด็จเนี่ยนะครับดูให้เก่าไว้ก่อนนะครับนะ ดูให้เก่าไว้ก่อนนะครับนะ นี่ครับ ดูยังไงก็ได้ครับให้เก่านะครับ นี่ครับดูให้เก่าดูให้ถูกใจไว้ก่อนนะครับพระสมเด็จเนี่ยนะครับ เป็นพระที่ ต้องดูเก่าอย่างเดียวนะครับดูเก่าดูความชอบ นะครับนะองค์นี้องค์ที่สามนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาองค์ที่สี่นะครับเนี่ยได้มาสององค์นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สี่นะครับ คาบไข่ขึ้นนะครับนะ เก่านะครับมาจากที่เดียวกันเลยนะครับ องค์นี้จะมีเศษไม้นะครับเป็นคล้ายๆพวก เศษไม้นะครับเนี่ยเศษไม้นะครับ เป็นคราบกุนะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้องค์ที่สี่นะครับ นี่ครับ คาบ กุคาบไข่เนี่ยทับกันเป็นชั้นๆเลยนะ นะครับนะองค์ที่สี่นะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาองค์ที่ห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้นะ นี่ครับตามุ้งขึ้นเลยนะครับนี่ตามุ้งขึ้นเลยนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะครับองค์นี้องค์ที่ห้านะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อทองลูกบวบนะครับองค์นี้ คราบดินเบ้าเดิมๆนะครับพระไม่มีการเช็ดการล้างนะครับพี่ๆครับ สังเกตง่ายๆถ้าเกิดพระมีการล้างมาเนี่ยนะครับ คราบดินพวกนี้ครับจะต้องไม่อยู่นะครับนะ นะครับเพราะว่าดินกับน้ำเนี่ยมันเป็นของที่ละลายนะครับนะ นี่ครับ บางคนบอกเออหูพระ สีทองเนี่ยนะครับเข้าใจว่าเป็นพระล้างนะครับไม่ใช่นะครับนะถ้าพระล้างเนี่ยนะครับดินพวกนี้ต้องออกนะครับนะ เพราะว่าดินกับน้ำนี่ยังไงก็ละลายนะครับนะ นะครับนี่เห็นไหม คมชัดนะตานี่ลึกเป็นเขาเรียกคนโบราณสมัยก่อนเรียกตาหมวกแก๊ปนะครับแบบนี้นะ นะครับนี่ตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะครับพี่ๆนี่ครับเบอร์ห้านะครับ ห้าร้อยบาทนะครับถัดมาเบอร์หกนะครับนี่ นี่ครับ นิยมนะครับองค์นี้ก็เป็นนิยมเหมือนกันนะครับ ตามุ้งครึ่งทั้งองค์นะครับองค์นี้ตาพระอาทิตย์ชัดด้วยนะครับ นะเป็นนิยมเนื้อทองลูกบวบนะครับพี่ๆตรงนี้ก็มีคราบดินเบ้าเดิมๆนะครับเป็นพระหล่อช่อ นะครับหล่อในดินไทยหล่อในดินไทยนะครับ เป็นหล่อช่อดินไทยนะครับ อ่านะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อ่านี่ครับ เบอร์หกนะครับ ถัดมาเบอร์เจ็ดนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นนิยมนะครับเป็นอันนี้จะเป็นนิยม A นะครับ ตาพระอาทิตย์ชัดนะครับองค์นี้ครับมีดินไทย นะครับ องค์นี้จะมีแร่ด้วยครับนะ นี่ครับเป็นแร่นะครับ นี่ มหาอุดนะครับมีแร่นี่นะครับ นี่ครับโหองค์นี้ มหาอุดนะมีแร่นะครับเขาบอกว่าคนโบราณนี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับเขาบอกเป็นแร่อุตรดิตถ์นะครับนะ นะเป็นแร่จากสายอุตรดิตถ์นะครับ ที่หลวงพ่อเงินท่านนำมานะครับเป็นแร่อุตรดิตถ์นะครับ นี่ครับอ่ะองค์นี้ที่เจ็ดนะครับห้าร้อยบาทนะครับใครสนใจก็ปิดได้เลยนะครับ ถัดมาเบอร์แปดนะครับองค์นี้ นะครับ เป็นหล่อโบราณศิลปะชาวบ้านนะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็น หล่อจอบเล็กนะครับวัดบางคลานนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นพิมพ์นิยมเอ้ยเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชาย นะฮะเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายอยู่ด้านหลังนะครับ นะครับ โหองค์นี้นะครับเก่ามากเลยนะครับ เนี่ยครับตามุ้งขึ้นเลยนะพี่ๆนะครับเป็นพระหล่อ แบบนี้หล่อที่วัดนะครับหล่อหน้าโบสถ์นะครับ เป็นช่างชาวบ้านอำเภอโพทะเลนะครับ นะครับเป็นช่างชาวบ้านอำเภอโพทะเลนะครับ นี่ครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับ พิมพ์นิยมเนี่ยนะครับเขาหล่อที่กรุงเทพนะครับ หล่อจากบ้านช่างหล่อนะนะครับ นะครับแล้วก็หล่อมา ไม่เกินร้อยองค์นะครับในยุคสมัยนั้นนะพิมพ์นิยมที่ ที่ว่าเซียนเขาเล่นกันองค์สิบล้านสามสิบล้านนะพี่นะครับอันนั้นอะหล่อมาไม่ถึงร้อยองค์นะครับ ทีเนี้ยพอหล่อมาจากจากกรุงเทพเนี่ยบ้านช่างหล่อเนี่ยนะครับ ก็เดินทางกลับมาวัดนะครับหลวงพ่อนะครับ ทีเนี้ย แจกจ่ายให้กับผู้ที่ ร่วมทำบุญ นะครับ หมด ทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะไงหมดแล้วทำยังไง ก็เอา องค์ที่ หล่อไปแล้วเอาองค์ที่ว่าได้จากกรุงเทพมาแล้วนะครับเอามาถอดพิมพ์ นะหลวงพ่อเนี่ยให้ช่างชาวบ้านเราเนี่ย มาถอดพิมพ์นะครับ สร้างขึ้นใหม่เองนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเดินทางเนี่ยมันเดินทางลำบากนะครับนะ เดินทางลำบากนะครับ ก็กว่าจะไปกว่าจะมาก็นานนะครับนะนะครับ ก็เลยหล่อที่วัดนะครับก็เกิดเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ แล้วก็เป็นศิลปะชาวบ้านนะครับ เขาเรียกว่าหล่อโบราณนะครับศิลปะชาวบ้านนะครับ เนื้อมวลสารก็เป็นของชาวบ้านนะครับ ใครอยากได้องค์แก่เงินก็เอาเงินมาหล่อใครอยากได้ทองคำก็เอาทองคำมาหล่อนะครับ หลวงพ่อปลุกเสกให้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีการจำหน่ายบูชาอะไรกันนะครับนะไม่มีการจำหน่ายนะครับ นะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นองค์ที่เก้านะครับพี่ๆมีแร่อยู่ตรงแก้มขวานะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นองค์ที่เก้านะครับ นี่ครับ นะครับก็จะเห็นเป็นบางองค์ เนื้อออกเหลืองบางองค์เนื้อออก แดงบางองค์ออกทองคำบางองค์ออกเงิน องค์นี้ออกดำนะเห็นไหมองค์นี้ออกดำเลยเห็นไหม ออกดำเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเป็น เนื้อของพระบูชาเก่านะครับนะ นะครับ เนี่ยพวกพระบูชาเก่าๆนะครับเขาก็จะนำมาหล่อด้วยนะครับ นี่ครับเนื้อดำๆแบบนี้ก็จะได้รับความนิยมที่ค่อนข้างจะสูงกว่า เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ เนื้อเก่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณก่อนจะมาถึงยุคของหลวงพ่อเงินอีกนะครับ เป็นพระพวกพระเชียงแสนพระเชียงรุ้งนะครับ เป็นพระกุพระอะไรก็หล่อได้หมดนะครับนะหลอมละลายได้หมดนะไฟเนี่ยนะครับ นี่ครับนี่ครับอันนี้จะเป็นพวกเนื้อพระบูชาเก่าอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่ เบอร์สิบนะครับตรงนี้เนื้อเข้มขังนะครับเนื้อเข้มขังเลยนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับองค์นี้จะมีแร่อยู่ตรงนี้ครับหัวเข่าซ้ายนะครับ นี่ครับด้านขวาด้านซ้ายนี่ครับนี่มีแร่ โอ้พระหน้าบูชานะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อเงินนี่นะครับผมบอกเลยครับ ผมมีทุกวันนี้ได้นะครับเพราะ บารมีหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนะครับ ผมเป็นคนพิจิตรนะครับพี่ๆครับ นี่ครับผมเป็นคนพิจิตรนะครับ นะเบอร์สิบเอ็ดนะครับ มีทุกวันนี้เพราะหลวงพ่อเงินจริงๆนะครับ ถัดมาเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสององค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับพระรอด พิมพ์เล็กนะครับพี่ๆแต่องค์นี้ได้สวย สวยค่อนข้างที่ชนิดที่เรียกว่าประกวดได้นะครับ เส้น นี่เห็นไหม เส้นน้ำตก โหองค์นี้คราบดินคราบฝุ่นเดิมๆเลยนะพี่ เนี่ย ดำๆเนี่ยเป็นคราบฝุ่นนะครับเนี่ย โอ้โหองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่ พระรอดพิมพ์เล็กที่สวยมากอีกหนึ่งองค์เลยนะพี่ๆนี่ครับเบอร์สิบสองนะครับ ถัดมาเบอร์สิบสามนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นวัด อนงนะครับวัดอนงนะครับ เนื้อ เมฆพัดนะครับ จะเป็นของหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับเนื้อเป็นเมฆพัดนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เบ้าประกบหล่อโบราณนะครับ นะเป็นพิมพ์แม่พิมพ์เบ้าประกบหล่อนะครับตัดช่อตัดก้นแบบนี้ครับ เนื้อเมฆพัดนะครับหลวงพ่อทับนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมารายการที่สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอด วัดบางน้ำวนรุ่นแรกนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ วัดบางน้ำวนนะครับ เหรียญโบราณนะครับจะมีสองแบบนะครับมีเหรียญหล่อและเหรียญปั๊มนะครับพี่ๆนะครับ เพราะว่านะครับ มีเหรียญหล่อและเหรียญปั๊มนะครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ นะครับมีเหรียญหล่อและเหรียญปั๊มนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับพี่ๆครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ ถัดมาเบอร์สิบห้านะครับนี่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ พิมพ์เล็กครับ นะองค์นี้ก็สวย นะครับแต่คราบ อ่าเขาเรียกคราบฝุ่นเนี่ยจะน้อยกว่าองค์เมื่อกี้นิดนึงนะครับ พระมาจากที่เดียวกันนะครับนะบนหิ้งเลย นะครับอันนี้มาจากหิ้งเดียวกันนะครับพระมาได้ได้ด้วยกันนะครับได้ด้วยกัน นี่ครับได้ด้วยกันนะครับองค์นี้ ถัดมาเบอร์ที่สิบหกนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะพี่ๆครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆ วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ ถัดมาเบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้นะครับ มีเม็ดแร่นะครับ นี่ครับมีเม็ดแร่นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ นี่ครับตามมุ้งทั้งองค์เลยนะครับเห็นไหม ผิวนี่เป็นเสี้ยนนะครับตามมุ้งนะครับ มีเม็ดแร่มหาอุดนะครับ นี่ครับการชนวนช่อนะครับ ถัดมาเบอร์สิบแปดนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นหน้าปั๊บหน้าเขาเรียกหน้าแปะยิ้มนะครับ อ่าพิมพ์นี้ก็หายากนะพี่นะหน้าแปะยิ้มหายากนะครับ แร่ทั้งองค์เลยองค์นี้แร่ลอยทั้งองค์เลยนะครับ หน้าแปะยิ้มหายากนะพี่นะครับ มีองค์เดียวนะครับมีองค์เดียว นะครับเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมเอามาฝากอีกนะครับ โอ้หน้าแปะยิ้มสวยนะพี่ๆเนี่ยเห็นไหมมองข้างๆในหลวงพ่อนี่ ยิ้มนะครับนะ เขาเรียกหน้าแปะยิ้มนะพี่นะนะครับเบอร์สิบแปดนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเก้านะครับโอ้โหองค์นี้จะสวยหน่อยพี่ นะครับนี่รอพิมพ์คู่แบบนี้เลยนะครับ ดูเนื้อนี่ครับโอ้โหเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ เนื้อเก่ามากเลยครับพี่ๆเบอร์สิบเก้านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบนะครับ นี่ครับ นี่นะครับมีอุนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่ครับ มีแร่นะครับ นี่ครับพวกเม็ดแร่เม็ด มวลสารนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่องค์นี้ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะครับองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นะครับพิมพ์พระพุทธนะครับนี่พระพุทธนะครับในพระอุโบสถ วัดกลางบางแก้วนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ องค์นี้เป็นปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ องค์นี้จะมีรอยจานนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบสามครับเป็นปิดตาสำริดปู่เอี่ยมนะครับ องค์นี้สวยมากเลยครับ เป็นพระดูดีเข้าใจง่ายนะครับองค์นี้ นะองค์นี้ดูง่ายครับ นี่ครับเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อสำริดนะพี่ๆครับ วัดหนังครับผม นี่ครับเป็นปิดตาวัดหนังนะครับเนื้อสำริดนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญเจริญพรปู่ทิมนะพี่ๆครับ เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้ เจริญพรล่างครับหลวงปู่ทิมครับสภาพ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สภาพดูครับลื่นเลยนะครับนะ พระผ่านการใช้มาก่อนที่จะเลี่ยมนะครับนะเคย ใช้มาแล้วนะพี่องค์นี้นะ ผิวเปิดนะครับเหมือน ใช้มานะครับนะเบอร์ยี่สิบสี่นะครับรายการละห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบห้าครับองค์นี้เป็นสิงห์ สิงห์หลวงพ่อเขียนนะครับวัด สำนักขุนเนนนะครับ เป็นสิงห์หลวงพ่อเขียนนะครับพี่ๆครับ นะครับนี่สิงห์นะครับ นี่ครับ นี่ครับมีใครรู้จักหลวงพ่อเขียนไหมครับ หลวงพ่อเขียนนะครับ นี่ครับ สิงห์หลวงพ่อเขียนนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับองค์นี้เป็นชินราช นะครับชินราชหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆ นะครับ เนื้อทองลูกบวบเลยนะครับ นี่ครับพระชินราชหลวงปู่เผือก นะครับ อุดกิ่งนะครับกิ่งดังนะครับ ถัดมาเบอร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่เป็น พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินนะครับ เส้นตามมุ้งขึ้นเลยนะครับ นี่ครับมีแร่มหาอุดนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับนะแร่นี้นะครับ นี่ครับแร่มหาอุดนะครับ เป็นแร่เหล็กไหลนะครับอ่าองค์นี้นะครับ องค์นี้ได้เช่ามาเมื่อวานนะครับตอนเย็น นี่ครับมีวัยรุ่นแถวบ้านนำมาขายนะครับ นี่วัยรุ่นแถวบ้านมาขายให้นะครับองค์นี้ เป็น <coughs> ผมดูเป็นหลวงพ่อเนียมนะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยครับ นี่ครับหลวงพ่อเนียมนะครับ นี่ครับอ่านะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ นี่เบอร์ยี่สิบเก้าครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ สวยไหมครับดูครับ พิมพ์จอบเล็กนะครับ เนี่ยครับทำเหมือนคล้ายๆ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดุลเนี่ยครับเห็นไหม หลวงปู่ดุลพิมพ์กายเทพนะครับหลวงพ่อคูณ เนี่ย ตั้งต้นกันมาจากหลวงพ่อเงินนี่แหละครับ เห็นไหม หลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นต้นแบบเลยนะครับ นี่ครับ เขาเรียกถ้าสมัยนี้นะครับสมัยนี้นะถ้าใครไปสร้างพวกพระเหรียญหรือพระอะไรนะจะเป็นพิมพ์คู่แบบนี้เขาเรียกพิมพ์รุ่นกายทิพย์หรือกายเทพนะครับ อ่าองค์นี้เบอร์สามสิบครับเป็นเหรียญปู่สุขนะครับพี่พี่ นี่เม็ดตาคมๆเลยครับ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ โอ้แน่นอนครับสวยเลยครับตรงนี้ครับ ข้างกระบอกด้วยครับ นี่ครับโอ้โหเก่าด้วยครับเนื้อวันนะโลหะอายุได้เลยครับ นี่ครับเบอร์สามสิบนะครับ ถัดมาเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ นี่ วัดเชิงเลนนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับตรงนี้ข้างกระบอกนะครับ นี่ มีรอยจานนะครับ ข้างขอบกระบอกด้วยครับองค์นี้ครับ ถัดมาเบอร์สามสองครับองค์นี้เป็นเหรียญ รุ่นแรกปู่ทิมนะครับ นี่ครับกระไหลทองนะครับองค์นี้ เขาเรียกเหรียญหัวโตนะครับรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยครับดูหูเหรียญครับ นี่ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทิมนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ ถัดมาเบอร์สามสามนะครับองค์นี้นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนิยมนะครับหน้านี่เข้มขลังมากครับ มีเม็ดแร่นะครับ โหสวยมากเลยครับนะสวยจริงๆครับ นี่ครับ สวยมากครับเบอร์สามสิบสามครับ ถัดมาเบอร์สามสิบสี่ครับองค์นี้ครับ นี่ครับตามมุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ นี่ครับคาบเบ้าคาบ เขม่ายังอยู่เลยไหมครับเนี่ย นี่ คาบเบ้าคาบเขม่า ยังอยู่เลยครับเห็นไหม นี่ครับนี่รอย ละลายของหุ่นเทียนเห็นไหมครับนี่ เป็นเส้นเห็นไหมครับ โหดูง่ายครับนี่คราบดินไทยครับ นี่ครับโหดูครับตามุ้งทั้งองค์เลยครับเบอร์สามสี่ ถัดมาเบอร์สามห้าครับเนี่ยนิยมครับองค์นี้ นี่ครับตามุ้งนะผิวตามุ้งเลยครับองค์นี้ หน้าเล็กนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์หน้าเล็กนิยมหน้าเล็ก เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับสันศิลปะชาวบ้าน รอยช่อนะครับนี่ตะไบออกนะครับ นี่ครับ ถัดมาองค์สุดท้ายครับเบอร์สามหกครับ องค์นี้หลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ A เลยนะครับองค์นี้ วัดห้วยเขนนะครับเนื้อสำริดเลยนะครับองค์นี้ นี่ครับเนื้อสำริดเลยนะครับองค์นี้ พิมพ์ใหญ่ K แขนบ้างด้วยนะครับ เนื้อสำริดนะครับพี่ๆองค์นี้ครับโอ้โห น่าบูชาเลยครับองค์นี้ครับเนื้อสำริดนะพิมพ์นิยม A นะครับ นี่ครับใหญ่ A เลยนะองค์นี้ครับเนื้อสำริดนะครับ นี่ อ่านะครับวันนี้นะครับ ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับสนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ รายการละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ